สวัสดีครับมาพอกันอีกแล้ว ก้นแมงเง่ากับผมมื้อนี้ ได้ยังเอานั่นครับผมนี่กับน้องไส้ ถือกุญแจมีผู้พร้อม นะครับกำลัง เริ่มมากครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยว่าสิได้บ่ได้ครับผม ยังไปยังมาขอเฮ็ดขอไข่ดอกนึง อืมเอาซูแนวครับผม เอาซูแนวดอกงามเลย เอาเลยครับ อืม เอาค้นหาเสมอกันครับผมเห็ด ถือขู่ใหญ่ๆครับผม โอเคครับเราหากันต่อครับ เห็นปะ เห็ดขอไข่ครับผม นี่ มาปล่อยอีกแล้ว ดอกงามเลยครับอืม กลิ่นหอมขนาดเลยครับ กินหอมกินหอม ครับ ปลาเฮาหามานี่ เทิงสุดเนี่ยครับเทิงจิกก้นแมงเง่า เทิงจิกก้นกิปมได้ยังเอาเบิดครับนี่ ปลา แต่ว่าพอเห็ด เอาสุดแนวครับ เดี๋ยวหากันต่อครับผม พออีกดอกครับผมแง่ใหญ่มองเลยนี่ เห็ดลำบากครับดอกไงเลย ผ่านตาคนบน อืม เสร็จโจรครับนี่ ดอกไงเลย นะครับ สุดยอดเลยมือนี้ พวกมูกับจ้าเลยมือนี้ โอเคครับผม ได้กิ๊บปมครับผมเบิ้งตัว อืมท่านดอกปีกครับแต่ว่าตัวใหญ่กว่านะ นี่แหละครับจังว่าได้แกะปีกออก สุดยอดครับผม อืมกับเห็ดนะผมมีหอดยาสูบ <laughs> โอเคครับ ครับในป่าบรรยากาศ ป่าไผ่ นอใหม่แต่นองามๆนะครับ ซับไปแล้วครับ หน่อใหม่ร้ายครับผม แต่ว่าผมเบาดอกเพราะว่า ของเจ้าของกระไร ป่าไผ่ กินประวัติประไว้ครับอยู่บ้านแนวหมูนี่ หลายครับครับ หน่อใหม่ ข้างยางเบิ้งครับผม นี่ครับผมต้นนองาม นอใหญ่ๆหน่อไม้ไผ่บง แต่เตามันก็มีกำลังขึ้นมา ครับ เห็นปะ อืม คิดพอไปหาภูเก็ตครับคลิป แรกๆเกิดแรกๆหาภูเก็ต หายากครับ ญาติกัน อยู่พี่มันบ่อึดครับผม บ่มีแต่บ่มีแต่คนกินหลาย นะครับ หลายครับเลยครับผม ได้เห็นประมาณหกเจ็ดดอกนี่ครับ อันนี้มีแต่ห้อยคนกลเลย นั่นนะมีแต่หลุมเลย ห้อยคนกลบัดเลย นี่ครับ ตรงนี้ครับคุณเขาเจ้ากล เป็นหลุมเต็มเลยคุณ คุณ หมุนบัด มันนะครับ แม่แม่สดๆเลย เจ้ามาหาของป่าด้วยกัน คุณนะนี่ตะหลุมเลย หาคักคือกันคน มาหาแม่เงาท่านใดแม่เงา โอเคครับคลิปนี้สั้นๆครับผม พามายังเล่นป่าเลย พอกันกินนะครับผมสวัสดีครับ